สวัสดีค่ะก็กลับมาช่อง raksukkapaap อีกแล้วนะคะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนนะคะมาชวนทำเมนูแซ่บๆนะคะต้านหวัดกันนะคะและเป็นอาหารคีโตแบบทำง่ายกับเมนูนะคะต้มอกไก่คีโตค่ะเทคนิคนะคะทำให้น้ำใสกิ๊กเลยนะคะน่ากินมากๆเหมือนเชฟมืออาชีพเลยค่ะเราไปเริ่มกันเลยค่ะ
ขั้นตอนแรกนะคะเราก็ตั้งไฟค่ะสมุนไพรนะคะในที่นี้ก็คือตะไคร้นะคะเดี๋ยวสัดส่วนนะคะ ตะไคร้ก่อนค่ะ หอมแดงค่ะ กระเทียมนะคะใส่ไว้นะคะอย่างนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเตรียมในส่วนอื่นกันต่อค่ะ ไม่ได้ ลืมต้องใส่ดีก่อน มันนั่นน้ำเดือดนะคะอันนี้เป็นน้ำซุปนะคะที่เราต้มไว้ตั้งนานแล้วนะคะเป็นน้ำซุปคลีนเนาะเราก็ใส่ในส่วนของนี่นะคะวิธีทำน้ำซุปคลีนอยู่ข้างล่างคลิปนะคะส่วนอันนี้นะคะก็คืออกไก่ที่เราหั่นไว้เนาะ นะคะใส่ลงไปค่ะ และรีบปิดไฟให้ต่ำนะคะเพื่อที่จะให้น้ำซุปนั้นใสค่ะ อันที่มันขึ้นมาอย่างเงี้ยเราดึงออกให้หมดนะคะเพื่อให้ได้น้ำซุปที่ใสนะ เพราะว่าน้ำซุปที่เราต้มไว้เนี่ยที่เรามาใช้ทำในสูตรนี้นะคะเราจะใช้น้ำซุปนะคะที่ทำมาจากโครงไก่นะซึ่งไว้ปรุงอาหารก็ได้นะคะโดยที่เราไม่ต้องใส่นะคะพวกเขาเรียกอะไรนะ ผงปรุงรสต่างๆนะคะแต่ผงปรุงรสเราก็จะมีวิธีทำให้นะจากอกไก่นะคะ ก็เป็นอย่างนี้เนาะ รอมันเดือดค่ะหลังจากนั้นนะคะให้ใส่เห็ดฟางลงไปค่ะเห็ดฟางนะเราหั่นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะเน้นเห็ดฟางเยอะๆนะคะเพื่อร่างกายที่แข็งแรงเนาะ และนะคะในส่วนของมะเขือเทศค่ะ เพราะเห็ดฟางมันจะสุกง่ายนะเราใส่ไปแป๊บเดียวก็ได้แล้วและในส่วนของผักชีฝรั่งนะคะใส่ลงไปเลยค่ะ ต้มนะคะสักครู่หนึ่งแล้วปรุงรสค่ะทีนี้นะคะง่ายๆเลยค่ะใส่เกลือนะคะเกลือสีชมพูลงไปนะคะ นี่ค่ะน้ำปลาโลโซเดียม แล้วก็ในส่วนของซีอิ๊วขาวโลโซเดียมนะคะ เอาละค่ะเราจะใส่ในส่วนของน้ำมะขามเปียกนะคะ นี่เราปรุงรสกันตามชอบนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดจาน
ค่ะเป็นไงมั่งคะจัดเสิร์ฟกันแล้วสำหรับนะคะเมนูต้มยำอกไก่คีโตค่ะทำง่ายใช่ไหมคะ playlist อื่นๆเกี่ยวกับอาหารคีโตนะคะรอคุณชมอยู่นะคะรวมถึงขนมคีโตต่างๆนะคะที่รวบรวมไว้นะคะทำอร่อยทุกเมนูค่ะเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ